พี ชานนท์แฟนหนุ่มแพท ณปภาเคลื่อนไหวกลางไอจี หลังโพสต์รูปคู่เบนซ์ เบนซ์ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวานนี้ โดยมีคุณแม่เดินเคียงข้างออกมากอดกัน โดยแพท ณปภาและลูกชาย น้องเรซซิ่ง ไม่ได้ไปรับ แต่รออยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นแพท ณปภาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้า เบนซ์และน้องเรซซิ่ง หลังได้รับการปล่อยตัวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ได้เห็นภาพนี้ ซึ่งงานนี้ทางด้านพี ชานนท์หนุ่มคนสนิทแพท ณปภาเคลื่อนไหวกลางไอจีแพท หลังร่วมเฟรมถ่ายรูปคู่กับเบนซ์ โดยทางด้านพี ชานนท์ได้เข้ามากดไลค์กลางอินสตาแกรมที่รูปดังกล่าว